ไม่กินน้ำตาลก็ได้แต่ขอกินสารให้ความหวานอื่นแทนได้ไหม หล่อฮังกล้วยหญ้าหวานแล้วก็น้ำตาลเทียมแอสปาร์แตม ก็โอเคกินเข้าไป มันเป็นสารที่ร่างกายรู้จักไหม ไม่รู้จักเพราะฉะนั้นก็จะเหมือนไขมันทรานไหม เหมือนกันครับถูกดูดซึมเข้าไปไม่รู้จักร่างกายก็ต้องทำลายมันก็อักเสบ แล้วเมื่อเราไปหลอกลิ้น ว่ามันหวาน ลิ้นก็ต้องส่งกระแสประสาทไปที่สมอง สมองก็คิดว่าร่างกายได้น้ำตาล เขาก็ส่งฮอร์โมนอะไรมาเพื่อจับน้ำตาลตามปกติ แต่ส่งมาแล้วไม่มีให้ขจัด ผลเป็นยังไงหลังคุณชื่นใจได้สักชั่วโมงหนึ่งหลังจากนั้น เขาจะเอาคืน คุณจะโหย คุณจะอยากกินหวานมาก เพราะสิ่งทำลายน้ำตาลถูกสร้างออกมาแล้วแต่ไม่มีน้ำตาลที่ทำลาย ไดเอท zero ทั้งหลายฮะ
ก็คือตัดกิเลส
<laughs> โอเคน่าจะตอบคำถามได้นะ